สวัสดีค่ะ กระจ่าง ทำไมซื้อไปหนุนล้อ ชาวเน็ตรับไม่ได้ เบื้องหลังการผลิตขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ลั่นไม่แปลกใจ ทำไมตั๊ก ศิริพร ซื้อไปหนุนล้อรถ จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก เพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ โพสต์คลิปวิดีโอของป๋าเทพหรือเทพโพงาม อดีตตลกชื่อดัง วิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน โดยบางช่วงบางตอนระบุถึงกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล รวมถึงการออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศ ต่อมาหลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบนขนมเปี๊ยะขั้นเทพ แต่ยอดขายกลับสวนทาง หลังจากที่มีข่าวทัวร์ลง ยอดขายพุ่งไปถึง หนึ่งแสน บาทต่อวันเลยทีเดียว ก่อนที่ตั๊ก ศิริพรได้ตอบกลับชาวเน็ตที่เข้ามาแซะ ระบุว่า พี่เคยนะ เอาขนมแกมาหนุนล้อรถ กันไหลได้ดีเชียวลูก ล่าสุดเป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอีกครั้ง หลังจากขนมเปี๊ยะขั้นเทพออกมาโพสต์ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจป๋าและอุดหนุนขนมนะครับ พร้อมกับโพสต์ภาพเบื้องหลังขั้นตอนการผลิตขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ซึ่งทางด้านป๋าเทพควบคุมการผลิตและปรุงเองทุกขั้นตอน แต่ชาวเน็ตกลับมองว่าขั้นตอนการผลิตดังกล่าวยังไม่สะอาดพอ บางคนถึงกับลั่นแรงว่าเห็นแล้วกินไม่ลง แถมยังบอกอีกว่าไม่แปลกใจเลยที่ตั๊ก ศิริพรซื้อไปหนุนล้อรถ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ขอบคุณค่ะ